กดปุ่มติดตามหน้าช่องนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะ จากช่องมินโดรีนะ สวัสดีค่ะ เย่โอเค วันนี้พี่มินจะมาสอนเทคนิคการอุ้มแฮมสเตอร์นะคะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะเดี๋ยวขอถอดบันไดแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เราจะมากวนน้องซูชินะคะ ระหว่างกินข้าว เดี๋ยวให้น้องซูชิกินข้าวเสร็จก่อนก็ได้เนาะ แล้วพี่มินค่อยสอนวิธีอุ้มนะคะ ระหว่างรอก็ดูน้องซูชิกินข้าวไปพลางๆก่อน เทคนิคการอุ้มแฮมไม่ยากนะคะ เวลาเราอุ้มเขาเนี่ย เราเอามือเราเนี่ยประกบทั้งสองข้าง แล้วเอานิ้วก้อยก็ได้เนาะ ช้อนตูดเขาอีกทีหนึ่งเนาะ เทคนิคในการอุ้มแฮมนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องเขากินก่อนเนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวชีกินเสร็จแล้วนะ พี่มินจะเรียกชีมา ชีมาหาแม่ มาเร็ว ชีกลัว มา พี่มินจับเลย โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยววางน้องซูชิก่อนนะคะ เทคนิคการอุ้มน้องซูชินะคะ อุ้มอย่างนี้เนาะ อุ้มแล้วเอามือก้อยเนี่ยช้อนตูดเขานะคะ นี่นะ เห็นไหม ช้อนตูดเขานะคะ ก็จะนิ่ง บางตัวเนาะ เราเอามือสองข้างเราประกบ แล้วนิ้วก้อยช้อนนะคะ นี่คือการอุ้มแฮมที่ถูกต้องเนาะ โอเคค่ะ น้องซูชิเป็นพรีเซนเตอร์อุ้มแฮมให้แล้วนะ ใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกด LIKE กด SHARE คลิปนี้ให้พี่มินด้วยนะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้นะคะ บ๊ายบาย